คือแบบ
อยู่ร่วมกับวัตสันมานานตั้งแต่เด็กคือเห็นตั้งแต่เด็กแล้วคือ
เออ ใช่ ใช่แล้วเป็นเป็นร้านที่แบบที่อย่างที่บอกไปบนเวทีอ่ะคือเข้าทั้งตอนจำเป็นและไม่จำเป็น
อ่า
เราจะซื้อของอะไรก็คือแบบจะจำเป็นก็คือต้องแวะเข้าพุ่งเข้าหาวัตสันหรือบางทีเดินมาเจอป้ายอะไรที่มันแบบเตะตาไม่ได้จะซื้อด้วยนะแต่เดินเข้าไปสุดท้ายก็ต้องซื้ออยู่ดีอะไรเงี้ยใช่โปรโมชั่นก็ดีจริงเงี้ยเราก็เออแบบ
แวะแวะ อืม มีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ยเออ มาร์กโนมาร์กหน้าชอบแบบมีโปรประจำ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโปรก็ต้องตุนอย่างเดียวเป็นสายตุน ใช่แล้วปีใหม่
เป็น
resolution ก็คือซื้ออ่ะคือใช้ด้วยให้ทัน <laughs> เพราะชอบตุนแล้วหมดอายุ
ใช่สุดแล้ว
อันนี้อันนี้แนะนำแนะนำ
อันนี้อันนี้เป็นไม่ไม่เกี่ยวกับทางวัตสันเลยครับเราผิดเองเรา
แนะนำใช่ เพราะส่วน ส่วนมากชอบซื้อแล้วก็แบบลืมใช้ไม่ได้ใช้
ใช่เราเคยคุยกันว่าเราเป็นสายเหมือนแบบ
เก็บอะใส่เก็บ
เราเป็นชอบสายเก็บคือแบบพอมันยิ่งพอซื้อมามันจะมีความแบบยิ่งของดีๆเราจะไม่ค่อยกล้าใช้เป็นใช่ปะแล้วพอมาดูทีหมดอายุ
ใช่ใช่สรุปเก็บจนหมดอายุ
ต่อไปนี้ก็คือของดีจะเอามาใช้ก่อนเลย
หมดอายุแล้วทิ้งไหมหรือใช้ต่อ
ใช่ อะไรนะ
หมดอายุแล้วทิ้งไหมหรือเสียดาย
ใช้ต่อเสียนะ
ทาเท้าทา
เท้า
ทาเท้า
หาให้ฝากดีกว่า
ฮะ
เร็วอะทำไมวันนี้เร็วอะ
ไม่ใช่ฝาก บอกว่าสั่งงาน
ฝากว่าใส่
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดร้อยหนึ่งเจ็ดร้อยหนึ่งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ก็เอ่อวันนี้ก็ครบเจ็ดเจ็ดร้อยสาขาวัตสันนะครับก็ยังไงก็อยากให้วัตสันเนี่ยก็เพิ่มสาขาไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นทั้งเขาเรียกว่า
พี่เจรีบวะ
win-win ทั้งเอ่อทางวัตสันเองก็ win ที่มีสาขาเยอะๆเราเองก็ win ด้วยเพราะว่าเราก็สามารถแบบสะดวกในการเข้าวัตสันได้แบบหลายๆที่
ใช่ ผู้บริโภคทุกคนก็ win บางทีเรานึกออกว่าจะอย่างเราเป็นบ่อยมากเวลาจะไปต่างประเทศจะไปหรือไปแบบจะซื้อของ
ใช่ อุ้ยลืมซื้อยา
ใช่ตุ้งนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือเราฝากทั้งร่างไว้กับวสันต์ทั้งแบบทั้งหน้าทั้งตัวทั้งหัวทั้ง
อืม
ตับไตไส้พุงยาก็มีไงเขามีทั้งยา
ใช่ยา
body care skin care มีครบหมด
มีครบหมดเลยครับยังไงก็ถ้าใครอยากจะซื้อของอะไรก็คิดถึงวัตสันแล้วกันนะครับผม
ใช่แล้วก็สมัครสมาชิกด้วยนะเพราะว่าเขาชอบมีให้ตอนจ่ายเงินอ่ะคิดว่าซื้อแค่นี้พอแล้วข้างหน้ามีให้แลกอีก
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นก็สมัครสมาชิกไว้ด้วยครับทุกคน
อาค่ะถามถึงทีมญี่ปุ่นหน่อย
จ้างต่อกี่โมง
ยังขายอยู่ ถามถึงทีมญี่ปุ่นทีมญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นไปเอ่อไป
ไปโซน โอซาก้ามา
เออบอกเลยรับเลยรับเลย
โอ้โห พูดนึกนานเกินเอาไปชิโตเซมาไปเขาเรียกว่านะโอซาก้าครับใช่ใช่ไปไปนิเซโกะไปเล่นสกีกันมาครับใช่ก็ไปแค่สามคืนเองมั้ง
สามสี่สี่คืน
สามคืนที่นิเซโกะแล้วก็สองคืนที่ซัปโปโร
ซึ่ง ตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกผมอะกะจะเล่นสกีเอาพอหนุกแต่นิวเขาแบบเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาเล่นเล่นเก็บชั่วโมง เล่นเหมือน feel เอาให้เลเวลตัน <laughs> แล้วก็เลยผมก็เลย plan ว่างั้นขอสองวันเถอะให้อยู่ในเมืองบ้านซัปโปโรปรากฏ พอวันสุดท้ายผมเพิ่งจะมาเพิ่งจะอยากได้เพราะ
อยากเล่นต่อเพิ่งเครื่องติด
เพราะวันแรกอะไม่เล่นไงพอแรกก็ปล่อยเขาเล่นผมก็ไป feel แบบเขาที่พักก็ชอบจัดของชอบเรียงของจัดห้องจัดของไม่เหนื่อย
เดี๋ยวเราค่อยเล่า
โอ้ใช่
หมดแล้วอะ
โอ้ยเราเล่าในรายการ
อ่ะ
ตามสไตล์ จี เอ็ม ที วี ไงเราเป็น teaser แบบขึ้นชื่อขึ้นชื่อตะวันในหกรัฐที่กูจะจบเดี๋ยวไปรอดูในรายการต่อครับเรื่อง
teaser
อ่าแล้วอย่างก็แสดงว่าต้องสนุกแน่ๆ
ว่าสนุก
ติดถามเราเองเนาะ
ถ้าแท็กได้อ่ะ
อ่าแท็กเราไปสร้างเรื่องเอาไว้
อยากจะพูดอีกแล้วต้องต้องคอยห้ามยิก
ไม่เห็นเลย
อ่ะ
ตัวเองไว้
พูดหน่อยพูดหน่อยดีกว่า
เอาอ่าอ่านิด
พูดหน่อย
เอาค่อยเล่า
นึงนิดนึง
อ่า
อะไรนะครับ
มันผลจากซีรีส์ของเราแบบเออมีความว่า
อ๋อซีรีส์ก็แฮชแท็ก
แฮชแท็กก็ขึ้นอ่าอี
อี พีห้าป่ะครับ
พี ล่าสุด
ใช่ก็ก็คือเหมือนว่ามีคนเอ่อตั้งข้อสังเกตว่า อี พี ตั้งแต่ อี พี สองอะคือมันสองแสนใช่ไหมครับ อี พี สามก็สามแสน อี พี สี่ก็สี่แสน อี พี ห้าก็เลยอ่ะงั้นก็ขอห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพิมพ์
อย่า
เขาก็
ตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากจะแบบหมาย
ท้าทาย
เขาก็ท้าทายระบบ
ถึงว่า
เออ
เล่น
เราตอนแรกไม่ได้ท้าทายก็คิดว่าเหมือนแบบอ๋อผมลงลงเขาให้ลงรูป
ท้าทาย
cover เป็นแบบเหมือนเป็นเป็นธรรมเนียมของของซีรีส์เรื่องนี้ไงทำอะไรอีก
ๆเช็คใหม่เช็คใหม่
เขาให้ cover ซีรีส์หน้าปกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วพอเรา
เดี๋ยวจะดำ
cover เนี่ยปรากฏไม่เป็นที่พอใจของแฟนๆ
อ่า
เพราะว่ามันมันไม่มันไม่เหมือนแล้วมันเอ่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอยากได้เครื่องที่เล็กลงเพราะมือถือที่เราใช้มันเป็นเหมือน feel แบบ
ใหญ่เกิน
แท็บเล็ต
โป
อ่า
เงี้ยเป็นโฟอะไรเงี้ย
ปิดปิดหมด
ใช่ ซึ่งเราก็เลยใช้ flip แหละแต่เราหันข้างมันหนากว่าเดิมอีกเพื่อเป็นการเอาคืนชาวเน็ตใช่
จะถูกใจแฟนๆไหมคะอย่างนี้
อะไรนะครับ
ถูกใจแฟนๆไหม
ถูกใจแฟนๆไหม
หรือว่าต้องมีแก้ตัวอีก
เออต้องแก้ตัวหรือเปล่า
ไม่มีแก้ตัวแล้ววันนี้เขาโมโหเลย
อีพีหน้าไหม
รออยู่
ตัวเล็กตัวน้อยกันเนาะ
สนุกดีนะสนุกดีดูแล้วสนุกดีครับ
แต่ยังแต่ยังต้องดูกันต่อเนาะ
เออก็ยังต้องติดตามกันต่อ
ยังต้องดูกันต่อไป
ใช่ครับก็เพิ่งถึง
อีพีอีพี
อ่าวันเสาร์นี้ก็เพิ่งถึง อี พี หกครับกลางเรื่องพอดีครับ
อีพีหก ก็แต่ว่าถึง อี พี หกตอนนี้ก็ปล่อยออกมาครบทุกเพลงแล้วนะของพวกเราก็เพลงเดี่ยวนิวเพลงเดี่ยวเตแล้วก็เพลงเพลงคู่อะไรเงี้ยใช่
เพลงคู่
อันนี้ครบแล้วเหรอจะมีอะไรอีกไหม เพลง
เพลงอะไรครับ
เดี๋ยวไว้เล่าในรายการแล้วกัน
รายการ
รายการอะไรอ่ะ
รายการอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปรอตาม
ยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวรอมีรายการ
รายการนี้ได้ไหมเดี๋ยวแบ่ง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 รายการแบ่งแบ่งรายการเราบ้างได้ไหม
รายการอะไรคะ อ่ะฝากแฟนๆดีกว่ายังดูกันได้ต่อไปเรื่อยๆ
เอาแบบแฟน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Cherry Magic นะครับสามสิบยังซิง เฮ้ยแต่ว่าผมขอเล่านอกเรื่องนิดนึง
อ๋อ เออ
อ่ะอ่ะ
พอเหมือนแบบไปเจอเพื่อนๆข้าง
อ่ะเอาได้ได้
เอาละละละ
พอเหมือนไปเจอเพื่อนๆข้างนอกอะเนอะ
อ๋อเออว่าไง
คือเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่อะไม่ใช่เพื่อนๆหรอกเขาก็ถามว่าเออซีรีส์อะไรเดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็พูดว่าเออ Cherry Magic
อ๋อ
แล้วเขาบอกชื่อภาษาไทยชื่ออะไรเขาถามจริงๆเราก็แบบ
เราจำได้ไหม
เราจำได้สิแต่แบบ เขาจะเข้าใจไหมนะสามสิบยังซิงแบบ
ความหมายมันเนี่ยเออ
เราก็เลยเออสามสิบเราก็นึกออกว่าเวลาเราแบบเราพูดเบาๆอ่ะสามสิบยังซิง
เอออะไรนะเรื่องอะไรนะ
เราเราเขินๆเราเขินๆนิดนึง
พูดแบบเขินๆว่าเรา
มันก็จะเลเวลตันไปเรื่อยๆเปล่า
กลัวผู้ใหญ่ไม่เข้าใจใช่เหมือนแบบวันนั้นเจอแบบคุณแบบคุณป้าที่ร้านอย่างเงี้ยเขาแบบเออ ซีรีส์
ลูกหนูลูกหนูดูเรื่องอะไรอยู่
หนู on ใช่ Cherry Magic ครับคุณป้าชื่อไทยสิลูก สามสิบยังซิง มันเขินแล้วเข้าใจว่าอุ้ยสามสิบยังซิงอ่ะ
เออแล้วพูดไปแล้วถือ
โอ้ย ป้าก็เลยตอบว่าโอ๊ยป้ายังซิงอยู่เลย
อย่าว่าป้า ป้าเขาลูกเต็มร้านเลยจะมาแบบ ขอโทษครับ
อ้าวฝากไม่ได้
อ่ะฝากบ้างสิพูดสิ
อ่าครับผมก็ฝากเลยครับติดตามนะครับ Cherry Magic ครับก็ยังดูกันได้นะครับทุกวันเสาร์ครับเวลาเอ่อสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับแล้วก็เอ่อคนที่ดูสดไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับทาง วี ไอ ยู นะครับ Viu ครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่แต่ดูสดทันหน่อยได้
ใช่ดูสดทันก็จะสามารถแบบ
ทันไหม
มาร่วมสนุกกับทุกคนได้ใน Twitter ใน X นะครับจะได้แบบมาแบบมาร่วมปั่นเทรนกันอ่า
ใช่ ครับผม
ครับ
เอ
เขาไม่มองอ่ะใหม่
เหนื่อยอ่ะ จะเรียกว่า